สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ สาม สิงหาคมนะคะ วันนี้ราคาทองคำทำ นิวไฮ ใหม่นะ แล้วก็เอ่อเหมือนกับปรับตัวลงมาอยู่ใต้ resistance สำคัญตรง หนึ่งเก้าแปดหนึ่งจุดศูนย์หก นะคะ แต่ว่ามาเช็คที่สัญญาณอื่นนะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะทำ new high นะคะ แต่ว่าเหมือนแรงซื้อนะคะของเขาเริ่มปรับตัวลงตั้งแต่ time frame monthly นะคะ สัญญาณ trend ซี ซี ไอ เริ่มหักหัวลงแล้วนะจ๊ะ มาตั้งแต่ monthly แล้วก็ weekly แล้วก็เห็นลงได้ชัดอยู่ตรง daily นะคะ แต่ว่าแรงขายนั้นยังไม่มีเข้ามาเลยนะคะ แค่แรงซื้อมันพักตัวนะคะ เดี๋ยวไปเช็คกันต่อที่ time frame เอช สี่ นะ ทุก time frame ยังเป็นขาขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าขึ้นเก่งมากเลยช่วงนี้นะจ๊ะ แล้วก็ resistance สำคัญที่เขาเพิ่งสร้างใหม่เป็น new high คือ หนึ่งเก้าแปดสี่จุดแปดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ resistance สำคัญก็คือ หนึ่งเก้าแปดหนึ่งจุดศูนย์หก เพราะฉะนั้นมันเริ่มซ้อนกัน สอง อันแล้วมันเริ่มแข็งแล้วนะจ๊ะ แล้วก็หลังจากเมื่อช่วงเช้านะคะ ที่เกิดแกปกระโดดสวิงไปมานะคะ ก็ยังติดอยู่ระหว่าง resistance ใหม่นะคะ ที่ หนึ่งเก้าแปดสี่จุดแปดหนึ่ง กับ support เดิมนะคะ ที่เขายังติดอยู่ตั้งแต่เมื่อช่วง เอ่อ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วคือ หนึ่งเก้าหกศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ตอนนี้เริ่มเห็นแท่งเป็นสีแดงนะคะ ที่ time frame เอช สี่ ดูเป็นยังไงต่อจะไปไหนต่อนะคะ เทรนยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงนะคะ แต่ตัวสัญญาณเทรน ซี ซี ไอ นั้นบ่งชี้ว่าแรงซื้อแน่นหมดนะคะ แล้วก็แรงขายก็ไม่มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นลักษณะนี้จะ sideway นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปเช็คกันก่อนว่ามันจะ sideway อยู่ในช่วงไหน โอเค ไปเช็คที่ time frame เอช หนึ่ง นะคะ ที่ time frame เอช หนึ่ง ก็ยังมีสัญญาณคล้ายๆ เอช สี่ คือมี red dot กับ overbought มาตั้งแต่ time frame monthly แล้วล่ะนะ แล้วก็กำลังติดอยู่ระหว่าง support ย่อยกับ resistance ย่อยนะคะ resistance ย่อยคือ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดจุดสี่สี่ กับ support ย่อยที่เพิ่งจะลงมาทดสอบคือ หนึ่งเก้าหกเก้าจุดห้าหนึ่ง นะคะ และตอนนี้เริ่มเกิดสัญญาณ blue dot นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเริ่มชะลอตัวในการลงแล้วนะคะ ก็เป็นลักษณะคล้ายที่ เอช สี่ เลย คือเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแรง แล้วก็แรงซื้อพักตัวแรง หรือว่าแรงซื้อไม่มี แรงขายก็ไม่มีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะ sideway อาจจะติดอยู่ในกรอบเล็กๆนี้ก็เป็นได้นะคะ ก็คือกรอบระหว่าง resistance นี้ แปด แปดร้อย จุดเลยนะ แต่ว่าถ้าขยาย ขยายวงในการ sideway กว้างกว่านั้นคือระหว่าง support ที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ กับ resistance ที่ หนึ่งเก้าแปดสี่จุดแปดหนึ่ง นะจ๊ะ วันนี้มีโอกาสที่จะ sideway ค่อนข้างสูงมากเลย เพราะว่าที่ time frame เอช สี่ กับ time frame เอช หนึ่ง แรงซื้อไม่มีเลย แล้วก็แรงขายยังไม่มีเข้ามานะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแรงนะคะ แต่ถ้าในเคสที่ แรง ที่ที่ทำเป็น เอส สี่ นะ ถ้าแรงซื้อมันฟื้นตัวนะคะ ราคาก็มีโอกาสขึ้นไป test ข้างบนใหม่ได้นะ เหมือนกัน คือตอนนี้เริ่มเริ่มสร้างแรงซื้อมาที่ time frame เล็กๆ แล้วแต่ไม่เยอะ มีโอกาสขึ้นไป test หนึ่งเก้าแปดสี่ ได้อีกครั้งเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะไม่ผ่านก็ได้เพราะว่ามันพักตัวหลาย time frame แล้วนะคะ ถ้าในเคสที่มันขึ้นต่อได้ มันต้องราคาต้องยืนเหนือ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หรือว่า หนึ่งเก้าแปดสี่ ได้สำเร็จนะคะ แล้วเลเวลถัดไปของ resistance ที่มันจะขึ้นไปถึงได้คือแถวแถวหนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะ แต่จริงๆแล้วสุดๆเลยคือ สองพันสิบ นะ เพราะฉะนั้นให้ดูนะคะ ถ้ามันยืนเหนือ resistance นี้สำเร็จนะ มันมีโอกาสขึ้นต่อได้คือเลเวลถัดไป หนึ่งเก้าเก้าห้า กับ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะจ๊ะ แต่ว่าถ้ามันยืนเหนือไม่ได้มันจะ sideway อยู่ในกรอบนี้นะคะ support ที่อยู่ใกล้สุดตอนนี้ก็คือ ที่เราเพิ่งบอกไปที่เป็นย่อยคือ หนึ่งเก้าหกเก้า นะคะ แล้วก็ถัดมาคือ หนึ่งเก้าหกศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ แต่ว่าถ้าหลุดนะคะ สมมุติว่ามีแรงขายเข้ามาอีก เพราะว่าช่วงนี้ดอลลาร์ก็ทำท่าเหมือนกับว่าขอฟื้นนิดนึง <laughs> อะไรนี้ ก็มีโอกาสลงมาได้ถึงนี้อยู่นะคะ ถัดมาเลเวลถัดมา หนึ่งเก้าสองหก นะคะ เพราะฉะนั้นก็ตามดูแรงซื้อแรงขายให้ดีนะคะ แต่ลักษณะของวันนี้คือมีโอกาส sideway ค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ